EP นี้ว่าด้วยเรื่อง 5 สิ่งที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่สร้างความมั่งคั่งมหาศาล ให้เขียนหนึ่งคำสิว่าอะไรทำให้คุณมีวันนี้ แต่ผลปรากฏว่าทั้งบิลเกตส์และวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเขียนคำคำเดียวกัน ให้ทายว่าคืออะไร สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ต้องบอกว่า EP นี้สำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่าหลายคนมีความเชื่อผิดๆครับว่าเฮ้ยจะมั่งคั่งร่ำรวยได้นั้น มันต้องเริ่มต้นจากมีเงินก่อน แต่ EP นี้จะมาทำลายความเชื่อนี้ครับ เพราะ EP นี้ว่าด้วยเรื่อง 5 สิ่งที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่สร้างความมั่งคั่งมหาศาลจริงๆ การันตีว่าจริงครับ ถ้าคุณมี 5 ข้อนี้นะ ยังไงคุณก็มั่งคั่งได้ครับ กลับกันถ้าคุณมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้ว แต่คุณไม่มี 5 ข้อนี้ คุณก็จะกลับมาจนได้เช่นเดียวกัน ก่อนอื่นเลยให้ถ่ายว่ามีอะไรบ้าง สามารถกด pause แล้วก็ถ่ายได้เลยครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่า 5 ข้อของคุณกับ 5 ข้อของผมเนี่ยตรงกันไหมนะครับ มาเริ่มที่ข้อแรกก่อนเลยคือ ความชัดเจนต่อเป้าหมายครับ คนที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าคนที่มั่งคั่งร่ำรวยทุกคนนั้นล้วนชัดเจนในเป้าหมายครับบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่มีความชัดเจนนะครับ บางคนเนี่ยไม่มีเป้าหมายตั้งแต่ต้น แต่บางคนมีเป้าหมาย แต่เป้าหมายไม่ชัดเจนยกตัวอย่างเช่น อยากรวยคำถามคือเท่าไหร่คือรวยครับ หลายๆคนชอบบอกว่าอยากผอม อยากหุ่นดี ต้องถามว่าแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ ไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ถึงเรียกว่าหุ่นดี <laughs> นึกออกไหมเนี่ยเห็นไหมว่าความชัดเจนมันไม่เท่ากัน ทีนี้ความชัดเจนในมุมผมนะ มันถูกแบ่งเป็น 2 ระดับด้วยกันครับ ก็คือมี want กับมี need ต่างกันยังไง want ก็คืออยากได้ ส่วน need คือจำเป็นต้องได้ ยกตัวอย่างเช่นลดน้ำหนักก็แล้วกัน สมมติว่ามีคน 2 คนนะโอเคหนัก 100 กิโลเหมือนกัน ทั้งคู่ก็อยากจะหนักสัก 70 กิโลนะ ลงสัก 30 กิโลในช่วงประมาณสัก 1 ปีสมมตินะ โอเค คนแรกคือลดได้ก็ดี ลดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กับอีกคนนึงคือ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นต้องได้คำถามคือให้ทาย คุณว่าคนไหนลดได้ครับ คนแรกหรือคนหลัง คนหลังชนะตั้งแต่ในหัวแล้วจริงไหมเหมือนกันเลย มั่งคั่งร่ำรวย คือรวยได้ก็ดีนะ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่บางคนคือ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นต้องมั่งคั่งร่ำรวยให้ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมบางคนทำไม่เท่ากัน แทนค่าไม่เท่ากัน หรือว่าแลกไม่เท่ากัน เพราะว่าเห็นไม่เท่ากันตั้งแต่ต้นแล้วครับ คนที่มั่งคั่งร่ำรวยทุกคนเขาชัดเจนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับว่าเขาจะต้องร่ำรวยหรือมั่งคั่งให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับเขาบอกพี่ๆเขาตั้งแต่เด็กแล้วนะว่าโตขึ้นมาเนี่ยเขารวยแน่ๆวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยให้สัมภาษณ์บ่อยครั้งนะเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีดาวหรือว่าลังเลหรือว่าสงสัยในตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวเขารู้ว่าตั้งแต่เด็กแล้วนะรู้ตั้งแต่ตอนเขาเด็กเลยว่าเขารวยแน่ๆ ความชัดเจนเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างเดียวก็ได้นะครับ บางครั้งมันเป็นผลพวงของการทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่เปลี่ยนโลกยกตัวอย่างเช่น อย่างบิลเกตส์เนี่ยคือตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วเขาเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยทุกบ้านจะมีคอมพิวเตอร์ ซึ่งวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว มันเป็นผลพวงจากความชัดเจนของเขาเนาะหรืออย่างสตีฟ จ็อบส์ก็ได้เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า make a dent in the universe ก็คือแบบเขาแค่อยากจะให้จักรวาลเนี่ยมัน มีกระเทาะหรือกระเทือนนะครับจากสิ่งที่เขาทำก็คือต้องการจะเปลี่ยนโลกนั่นเอง แต่ผลพวงของการกระทำของบิลเกตส์หรือว่าสตีฟจ็อบส์นั้นมันทำให้เขาร่ำรวยมหาศาล พูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยนึกถึงอีกหนึ่งคำคมขึ้นมาได้นะเป็นคำคมของมาร์คทเวนเขาบอกว่าคนเราในมีวันสำคัญอยู่2วัน ก็คือวันที่เราเกิดมากับวันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร วันนี้คุณรู้ไหมว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร ข้อ 2 คือวินัยครับ วินัยคืออะไรมันคือการทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าควรจะทำแม้ไม่มีอารมณ์จะทำก็ตามใช่ไหมทำแม้ไม่มีอารมณ์ทำแม้ไม่พร้อมก็ยังทำเขาบอกนี่แหละคือวินัย มีคำคมที่ผุดมาในหัวผมตอนนี้มีอยู่2อันด้วยกันนะ อันแรกมาจากวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับเขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องฉลาดกว่าคนอื่นนะ คุณแค่ต้องมีวินัยกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง อีกอันหนึ่งมาจากอริสโตเติลครับ อริสโตเติลเป็นนักปราชญ์โบราณของโรมันของกรีกนะครับ เขาบอกว่าเราเป็นผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำซ้ำๆซ้ำๆทุกวัน เพราะฉะนั้นความยอดเยี่ยมไม่ใช่เกิดจากการกระทำหนึ่งครั้ง แต่มันเกิดจากการกระทำหลายๆ ครั้ง หรือที่เรียกว่า habit นั่นเองก็คือนิสัยหรือว่าวินัยนั่นเองครับ ทานดีหนึ่งมื้อไม่ทำให้คุณผอมเลยจริงไหมครับ อ่านหนังสือหนึ่งครั้งไม่ได้ทำให้คุณฉลาดเลย การเงินก็เช่นเดียวกัน ลงทุนหนึ่งครั้งไม่ได้ทำให้คุณร่ำรวยเลย แต่มันเป็นการกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับทุกๆวันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานต่างหากนั่นแหละคือวินัย ผมอยากให้ตัวอย่างว่าวินัยมันมีผลกับทุกเรื่องไม่ใช่แค่กับเรื่องการเงินนะครับ เช่น ถามว่าคุณกินมื้อไหนแล้วคุณสุขภาพดีคำตอบคือทุกมื้อ ถามว่าอ่านหนังสือเล่มไหนแล้วฉลาดคำตอบคือทุกเล่ม เช่นเดียวกันครับ ถามว่าลงทุนครั้งไหนทำให้คุณร่ำรวย จริงๆคือต้องบอกว่าทุกๆ ครั้งรวมกัน ไม่ว่าจะลงทุนถูกหรือลงทุนผิดพลาดรวมๆกัน เลยทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย โดยเฉพาะนักลงทุนทั่วๆไป วินัยสำคัญมากเลยครับ เพราะว่าเราจะพูดถึงเช่นการ DCA บ่อยๆ ใช่ไหม DCA ก็คือ Dollar Cost Averaging ก็คือหลายๆคนด้วยความที่อาจจะไม่ได้ทุนหนามากจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้คือเฮ้ยลงทุนเท่าๆกันเนี่ยทุกเดือนเงินเดือนออกนะเจียดก้อนหนึ่งเช่น 1,000 3,000 5,000 ทุกเดือนเนี่ยซื้อกองทุนดัชนีนะครับไปเรื่อยๆ ทุกเดือน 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 ทุกเดือนไป เป็นเวลา 20-30 ปี ใครทำได้แน่นอนผ่านไป 20-30 ปี ต้องมีเงินมหาศาลแน่ๆนะครับแต่บางคนทำได้บ้างเป็นบางเดือนไงเดือนนี้ทำได้โอ้เดือนนี้ช็อตทำไม่ได้พอเป็นงี้ปุ๊บแน่นอนอนาคตก็ไม่เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอย่างแน่นอน ต้องเข้าใจสมการนี้ครับน้อยคูณนานเท่ากับมหาศาลครับไม่มีอะไรเลยที่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นจากการกระทำครั้งเดียว ภาษาอังกฤษของวินัยคือ self discipline ใช่ไหมครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือมีวินัยในตัวเอง จริงๆคำที่สำคัญคือคำว่าอะไรให้ไทยถ้าถามผมนะคือ self ครับคือตัวเอง คุณต้องคุมตัวเองได้ เพราะวินัยเกิดจากการคุมตัวเองได้นั่นเองครับข้อ 3 คือโฟกัสครับโฟกัสมันคือการมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ได้เป็นเวลานานๆ แล้วก็ระหว่างทางไม่วอกแวกใช่ไหม พูดถึงโฟกัสเนี่ยนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทันทีเลยครับ เมื่อประมาณสัก 20-30 ปีก่อนนะที่บ้านบิลเกตส์เนี่ยคุณพ่อคุณแม่บิลเกตส์เนี่ยเขาจัดงานปาร์ตี้นะครับแล้วก็เชิญคนเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยดังๆมามากมายเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็เชิญวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับแล้วพ่อแม่บิลเกตส์ก็บอกบิลเกตส์ว่าให้มานะทำความรู้จักนะครับแต่ว่าบิลเกตส์เองไม่อยากมาเจอเพราะรู้สึกว่าตอนนั้นยังยุ่งกับ Microsoft อยู่ และบิลเกตส์เองก็รู้สึกว่างานที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ทำเนี่ยไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่มันแค่แบบกระจายเงินลงทุนอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ที่เขาทำเนี่ยกำลังเปลี่ยนโลกอยู่นะครับนะแต่พ่อแม่ก็ขอร้องว่ามาเถอะเนี่ยมาอย่างน้อยมาเจอบิลเกตส์ก็บอกว่าโอเคมาชั่วโมงหนึ่งก็ได้สุดท้ายมาปุ๊บมาเจอกันทั้งสองคนปรากฏว่าคุยกันถูกคอมากครับแล้วก็กลายเป็นเพื่อนซี้กันทุกวันนี้ครับแต่ย้อนกลับไปที่วันนั้นนะมีการกินข้าวใช่ไหมมีดินเนอร์กินข้าวเย็นกันใช่ไหมครับพอกินข้าวเย็นเสร็จเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บิลเกตส์เนี่ยก็ถามแขกในงานนะครับซึ่งเต็มไปด้วยคนที่ร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จกันเยอะแยะมากมายเลยเขาบอกว่าให้เขียนหนึ่งคำสิว่าอะไรทำให้คุณมีวันนี้แต่ผลปรากฏว่าทั้งบิลเกตส์และวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเขียนคำคำเดียวกันให้ทายว่าคืออะไรมันคือคำว่าโฟกัสครับสำหรับผมมันเป็นเรื่องน่าทึ่งมากนะครับที่บุคคลที่สำเร็จระดับโลกเขียนคำเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณว่าโฟกัสสำคัญไหมครับเพราะถ้าคุณไม่โฟกัสคุณก็จะวอกแวกครับผมว่าโฟกัสกับชัดเจนเนี่ยมันสอดคล้องกันชัดเจนคือรู้ว่าปลายทางไปไหนใช่ไหมครับแต่ว่าระหว่างทางคือคุณต้องโฟกัสฉันต้องทำอะไรที่สอดคล้องถึงจะไปถึงเป้าหมายสตีฟ จ็อบส์เองเนี่ยก็เคยพูดถึงเรื่องของโฟกัสไว้นะครับว่าการโฟกัสเนี่ยไม่ใช่การ say yes กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่มันเป็นการ say no ก็คือการปฏิเสธเรื่องที่เข้ามาระหว่างทางเป็นพันๆเรื่องตลอดเส้นทางต่างหากอย่างที่ทราบดีว่ามีช่วงหนึ่งสตีฟ จ็อบส์นี่โดนไล่ออกจากบริษัทตัวเองใช่ไหมแล้วก็ไปทำบริษัทตัวเองไปทำ Next ไปทำ Pixar Studio นะครับสุดท้ายก็มีคนไปขอร้องให้กลับมาตอนกลับมาเนี่ยสตีฟ จ็อบส์ก็บอกว่า Apple ตอนนั้นนะมันมีช่วงหนึ่ง Apple นี่ตกต่ำมากนะครับที่ตกต่ำเป็นเพราะว่าขาดโฟกัสนั่นแหละคือทำ product หลายอย่างให้หมดเลยแล้วไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่งสตีฟ จ็อบส์ก็กำจัดไอ้ตัวไม่ work ออกไปแล้วบอกว่าให้ทำไม่ต้องเยอะทำน้อยๆแต่ให้มันปังไปเลยนะครับนะนั่นก็เป็นที่มาของมี iPod แล้วจากนั้นมาก็เป็น iPhone iPad ตามมาเรื่อยๆใช่ไหมตระกูล i ทั้งหลายใช่ไหมครับซึ่งพอทำแบบนี้ปุ๊บ Apple ก็เริ่มกลับมาพังงานอีกครั้งจนทุกวันนี้เป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่สุดในโลกแม้ตัว Steve Jobs ไม่อยู่แล้วก็ตามผ่านไปแล้ว3ข้อนะครับก่อนจะไปข้อ4นะครับถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับสวัสดีครับชาว Money Matters ทุกคนนะครับมีข่าวดีมาฝากนะครับตอนนี้ Money Matters นั้นมี Membership Program แล้วนะครับพิเศษมากๆเราจะได้มีการพูดคุยกันเจอกันสดๆแบบนี้นะครับเดือนละ1ครั้งครั้งละ1ชั่วโมงครับ
ETF จริงๆมันคือหุ้นหนึ่งตัว เนาะ แต่ไส้ข้างในเนี่ยเป็นอะไรก็ได้
อยากจะปรึกษาผมแบบสดๆเลยนะได้ทุกอย่างเลยนะครับ กดสมัครได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาเป็นสมาชิก Money Matters Membership Program กันเยอะๆนะครับ ข้อ 4 มีปัญญาครับคำว่ามีปัญญาของผมคือไม่เกี่ยวกับการเรียนเลยนะครับ ว่าเรียนมาสูงจบปริญญาตรีโทเอก เรียนเมืองนอกหรือเปล่า มีปัญญาไม่เกี่ยวกับดีกรีนะครับ ถ้าถามว่าสำหรับผมมีปัญญาคืออะไรคือคนที่มีสติแล้วก็คิดได้ครับสำหรับผมนะแค่นี้คือมีปัญญาเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมครับสติมาปัญญาเกิด ผมว่าประโยคนี้จริงมากๆเลย เพราะว่าคนเราเนี่ยตัดสินใจด้วยหลักๆ 2 อย่างเท่านั้นเหตุผลกับอารมณ์ครับแต่ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้หรืออยู่เหนืออารมณ์ตัวเองได้ เหตุผลก็จะไม่ได้ทำงานเนี่ยไหมครับนะวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดไว้ประโยคนึงเขาบอกว่าถ้าคุณคุมอารมณ์คุณไม่ได้ คุณก็จะคุมเงินคุณไม่ได้ ทีนี้การคุมอารมณ์ได้จริงๆมันก็คือ EQ นั่นเองนะครับหรือว่า emotional quotient นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือความเฉลียวฉลาดทางด้านอารมณ์ คนที่มี EQ ที่ดีเนี่ยนะครับเขาจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ก็คือ self motivation ก็คือสามารถ motivate ตัวเองได้ครับ คนที่ร่ำรวยทุกคนลองไปอ่านประวัติเขาก็ได้ครับ บางคนมาจากแบบติดลบด้วยซ้ำไป มาจากไม่น่าเชื่อเลย กลายเป็นแบบเศรษฐีพันล้านหมื่นล้าน หรือแสนล้านได้ยังไง self motivation ครับคือสามารถกระตุ้นตัวเองได้ และข่าวดีคืออันนี้ไม่ใช่กรรมพันธุ์ มันไม่ใช่พรสวรรค์นะครับ มันเป็นพรแสวง คุณสามารถฝึกได้ครับ เหมือนออกกำลังกายเลย คุณอยากจะกล้ามใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคุณเข้าฟิตเนส เหมือนกันเลย อารมณ์คุณก็แข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการฝึกทุกๆวันครับ แต่ฝึกอารมณ์จริงๆอ่ะมีโอกาสให้คุณฝึกตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นยันหลับเนี่ยระหว่างวันเนี่ยคุณมีเรื่องให้ต้องใช้อารมณ์มากมาย ให้ต้องคิดตัดสินใจมากมายนะครับ เช่นที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน เจ้านายบ่นหรือกดดันนะครับทะเลาะกับคนในบ้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี้ยฟังดีนะเป็นโอกาสเลยนะ ให้คุณได้ฝึกอารมณ์ของคุณ อารมณ์คุณจะแข็งแกร่งขึ้นได้ คุณก็ต้องเจอเรื่องใหญ่ๆ พวกนี้แหละครับ จะช่วยได้ให้คุณแข็งแกร่งทางด้านอารมณ์ขึ้นครับฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มงงว่าไหนพูดว่าปัญญาตอนแรกตอนนี้มันออกมาเป็นเรื่องของอารมณ์ได้ไงต้องบอกว่ามันสอดคล้องกันครับถ้าคุณคุมอารมณ์ไม่ได้ ไม่มีสติไม่เท่าทันอารมณ์ตัวเอง คุณจะไม่เคยได้ใช้ปัญญา หรือไม่เคยได้ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจเลยครับคนที่มี EQ ดีไม่ใช่แค่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เท่านั้นนะครับแต่จะสามารถเข้ากับคนในสังคมได้ดีด้วยนะครับซึ่งมีผลโดยตรงกับรายได้คุณนะคุณลองสังเกตดูได้ครับคนที่มั่งคั่งร่ำรวยส่วนมากนะ EQ ดีก็คือสามารถที่จะเข้ากับคนหมู่มากได้เป็นอย่างดีไม่งั้นเขาจะนำองค์กรเขาที่มีเป็นร้อยคนพันคนหรือเป็นหมื่นหมื่นคนได้ยังไงใช่ไหมครับคนที่มี EQ ดีจะสามารถสื่อสารได้ดีด้วยนะครับมี empathy คือเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยนะซึ่งไอ้ตัวนี้สำคัญมากเลยคือคุณจะได้ใจหุ้นส่วนคุณลูกค้าคุณหรือว่าลูกน้องคุณหรือเปล่าตัวนี้มีผลมากๆเลยสำหรับผมแล้ว EQ นั้นสำคัญกว่า IQ มากนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเป็น genius เลยอัจฉริยะแต่ว่าพูดจาใครไม่รู้เรื่องเลยก็เป็นไปได้หรือไม่สามารถเข้ากับผู้อื่นได้เลยเนอะไหมไม่ได้ใจคนอื่นเลยเนี่ยครับก็ไม่มั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับคุณลองไปสังเกตดูได้คนที่มั่งคั่งร่ำรวยทุกสาขาอาชีพนะนักกีฬาดังๆนะครับนะนักธุรกิจดังๆนะทุกคนล้วนมี EQ ที่ดีก็คือสามารถเข้ากับคนหมู่มากได้นะครับนะเขาเรียกว่ามี social skill ทักษะสังคมที่ดีนะครับข้อ 5 เพียรพยายามครับ คุณจะมี 4 ข้อแรกก็ได้นะครับ แต่ไม่มีข้อ 5 ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ลองไปดูประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีทุกวันนี้ได้ ทุกคนล้วนมีความเพียรพยายาม เพียรพยายามมันคืออะไรคือไม่ย่อท้อกัดไม่ปล่อย ถ้าไม่ได้ ฉันยังไม่เลิกนึกออกไหมครับ ภาษาอังกฤษก็คือ AQ นั่นเอง มันย่อมาจากคำว่า adversity quotient นะครับ adversity แปลว่าอุปสรรคหรือความลำบาก มันคือความสามารถในการล้มแล้วลุกได้เร็วกว่า กลับมาได้ทุกครั้งนะครับ ล้ม 8 ลุก 9 ตัวอย่างมีให้เห็นมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น ผู้พันแซนเดอร์เป็นตัวอย่างที่ดีมากของเรื่องความเพียรพยายามนะ ผู้พันแซนเดอร์สเนี่ยเริ่มต้นตอนอายุ 65 นะครับ ซึ่งตอน 65 นี่คือเขาก็เรียกว่าไม่มีเงิน เงินน้อยมาก ได้เงินประกันสังคมมาประมาณ100กว่าเหรียญเนี่ยครับ แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจด้วยการทำสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดก็คือทอดไก่ แล้วเขาก็อยากจะหา partner มาร่วมลงทุนกับเขานะ เขารู้ว่าเขาทำไก่อร่อยนะ เขาก็เป็นเนี้ยขับรถไปตามบ้านคน ไปเจอคน แล้วก็ทอดไก่ตรงนั้นเลยนะ ให้คนอื่นชิมนะครับ ไปตามร้านอาหารต่างๆ ทำอย่างเงี้ยอยู่กี่ครั้งรู้ไหมครับ 1,000 กับ 9 ครั้ง ไม่มีใครเอาเลย no ทุกคน ถ้าเป็นคุณเลิกไปแล้วจริงไหม ครั้งที่ 1,010 ก็มีคนร่วมลงทุนกับเขา นั่นคือจุดเริ่มต้นของ KFC ครับ และทุกวันนี้ KFC ก็มีทั่วโลกใช่ไหม นี่แหละตัวอย่างของความเพียรพยายาม คือเจออุปสรรคมากมาย แต่ตัวเองยังสามารถลุกขึ้นมาและไปต่อได้ ปัดฝุ่นลุกขึ้นมาไปต่อได้ทุกครั้ง ทุกครั้ง ทุกครั้งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้คือคลาสสิกของคลาสสิกนะครับนะโทมัสเอดิสันครับ ประโยคเด็ดของเขาเลยคือ ผมเนี่ยไม่ได้ล้มเหลวหมื่นครั้งนะ ผมแค่รู้วิธีที่ไม่ work หมื่นครั้งต่างหาก ลองคิดตามนะครับว่าถ้าคุณเป็นลูกเอดิสันหรือถ้าคุณเป็นเพื่อนเอดิสัน เอดิสันขอให้คุณช่วย คุณว่าคุณจะช่วยอยู่กี่ครั้ง 10 ครั้งถึงไหม50 ครั้งถึงไหมครับ คุณว่า100 ครั้งถึงไหม บางคนทำอะไรบางอย่าง 3 ครั้ง 5 ครั้ง 10 ครั้งก็เริ่มเดาสงสัยตัวเองแล้วว่ามัน work หรือเปล่าวะเนี่ย ในขณะที่บางคนทำเป็นหมื่นครั้งแล้วยังไปต่อได้ ผมบอกว่าขนาดความสำเร็จที่ไม่เท่ากัน มาจากขนาดของความเพียรพยายามที่ไม่เท่ากันครับ และนั่นคือ 5 สิ่งที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว แต่ถ้าคุณมี 5 สิ่งนี้ผมการันตีว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยได้ครับ จริงไหมสามารถแชร์ข้างล่างได้โอเคไหมขอปิดท้ายวันนี้ด้วยคำคม วันนี้คำคมเยอะหน่อยนะครับ บาทเลยไหมครับอยู่ที่บ้านบาทเลยป่ะครับเขาบอกว่าเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เวลาที่ดีรองลงมาคือวันนี้ครับ ที่ผ่านมาคุณจะมี 5 ข้อนี้หรือเปล่า หรือมีน้อยมีไม่ครบไม่เป็นไรนะครับ แต่คุณสามารถเริ่มมีตั้งแต่วันนี้ได้เลยครับแล้วถ้ามีแบบนี้ทุกวันตลอดไปยังไงคุณก็สำเร็จในสิ่งที่คุณตามหาเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้ากับ Money Matters นะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ